นางสาวสายฝนวรรณกิจ ชาวบ้านหนองอีตื้อตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามกำลังสาธิตขั้นตอนการทำมันปูนา ซึ่งมีขั้นตอนการทำที่พอสมควรเลยทีเดียว โดยเริ่มแรกนำปูนามาแกะแยกระหว่างกระดองและก็ส่วนของหน้าอกของปูนาออกจากกัน จากนั้นก็เขี่ยเอามันปูนา ซึ่งมีสีเหลืองๆออกมาจากกระดองเตรียมไว้ ต่อมาก็นำส่วนที่เป็นหน้าอกของปูนามาปั่น โดยเทน้ำสะอาดผสมใส่ลงไปด้วย หลังจากปั่นเสร็จแล้วก็ทำการกรองเอาน้ำที่ปั่น ซึ่งก็จะมีเนื้อของปูนาผสมรวมอยู่ในนั้นด้วย จากนั้นก็นำน้ำที่มีเนื้อของปูนาผสมอยู่ใส่ลงไปต้มในกระทะ จากนั้นก็ทำการคนเพื่อเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนเกือบแห้ง ต่อมาก็นำมันปูนาที่อยู่ในส่วนของกระดองที่เตรียมไว้ เทใส่ผสมลงไป และก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำเกือบจะแห้งจึงปิดไฟในเตา ทิ้งไว้สักพักก็จะได้มันปูนาผสมเนื้อปูนาแบบเข้มข้น ก่อนที่จะตักใส่ภาชนะหรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้นำไปประกอบอาหารรับประทานได้หลากหลายเมนูครับ มานะครับ เห็นว่าอยากรู้กรรมวิธีขั้นตอนในการเฮ็ดมันปูนานะครับในปูนาใหญ่หลานเฮานี่ครับมีวิธีการขั้นตอนยังไงครับเคล็ดลับเริ่มต้นวิธีการพี่น้องสงสัยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า เริ่มต้นค่ะเริ่มต้นกะเฮาเอาปูสดๆเฮาเนี่ยค่ะต้องเป็นปูสดนะคะมันตายแล้วเฮ็ดบ่ได้มันจะเน่าปูสดเฮาแกะแยกระหว่าง
ครับ
กระดอง กับตัวหน้าอกมันนะคะตัวกระดองเฮาก็ไปแกะเอามันแยกไว้ตัวหน้าอกมันเฮาก็เอามาปั่นเอาเนื้อ
ครับ อ๋อ หน้าอกนี่ก็คือเอามาปั้นเอาปั้นทั้งเหมือนเลยทั้งขาทั้งอย่างนั้นบ่ครับ
แม่นค่ะปั่นทั้งหมดเลยค่ะ
ครับครับปั้นอะไรจังใดครับเห็น
ปั่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาน้ำตัวไอ้น้ำที่เฮาปั่นได้อะค่ะมาเคี่ยวร่วมกับมันปู
มันเขาต้องกรองบ่
กรองค่ะ
ผมเห็นใส่มีตะแกรง
กรองเอาแต่น้ำมันนะคะบ่ให้มีกาก
อ๋อ ส่วนกากมันก็แยกออกไป
แยกออกไปค่ะ
ครับครับครับเอาแต่น้ำในหันเขาสิมีอีหยังแน่ครับในน้ำน่ะ
ก็จะมีเป็นเนื้อปูค่ะ
เนื้อปูล้วนเลยบัดนี้
ใช่ค่ะเนื้อปูล้วน
อ๋อครับที่เป็นแข็งๆเป็นอีหยังเป็นกากของเพิ่นสิแยกออกมา
ก็เอาออกใช่ค่ะ
อ๋อครับครับครับแล้วเรากากเอาไปใช้ประโยชน์
กากนี่เฮาเอาไปให้ไก่เอาไปผสมหัวอาหารไก่ให้ไก่กิน
อ๋อ บ่ได้ทิม
ไม่ได้ถิ่มเอาผสมหัวอาหารให้ปลากิน
อ๋อ ครับแต่ว่าในส่วนของน้ำนี่ก็สิเป็นน้ำแบบเนื้อล้วนๆเลย
ใช่ค่ะเนื้อล้วน
ครับครับเอ้ยตอนปั้นนี่ตอนปั้นเห็นว่าเขาก็ต้องใส่น้ำเข้าไปน้ำมันบ่
ๆแม่นค่ะเพื่อให้มันมีน้ำระหว่างปั่น
เล็กน้อย อื
ค่ะ
มกับน้ำก็สิซอยดูดเอาเนื้อออกมาเนาะ
เอาเนื้อปูออกมาแม่นค่ะ
อ๋อครับแต่ว่าเขาต้องมากรองอีก
ใช่ค่ะ
ครับกรองใส่ตะแกรง
แม่นค่ะ
ครับครับเอาหลังจากนั้นเอาน้ำที่เป็นเนื้อ
ใช่น้ำที่เป็นเนื้อ
ว่าจังซั่นเถาะ น้ำที่เป็นเนื้อปูเอามาเฮ็ดหยังต่อครับ
เอามา ลงกระทะเคี่ยวผสมกับเนื้อปู เอ้ย มันปูที่เฮาแกะออกจากกระดองอะค่ะ
เฮาต้องเคี่ยว ต้องต้มไอ้น้ำที่เป็นเนื้อก่อนบ่ครับ นี่ไหน ผมเห็นเอาใส่ทีหลังเนื้อไอ้มันปู
ใช่ค่ะ ก็คือเฮาต้มให้มันสุกก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่มันปูลงไป
อ๋อ เคี่ยวนี่โดนพอสมควร ผมเห็นจนแห้ง จนเกือบแห้ง
ค่ะ
อ๋อ จนเกือบแห้งแล้วจั่งใส่มันปู
ใช่ค่ะ
อ๋อ หลังจากนั้นเฮ็ดหยังต่ออีกครับ เคี่ยวต่อติฮะ
เคี่ยวต่อค่ะ เคี่ยวต่อจนมันปูเฮาสุกเข้าเนื้อเดียวกันกับเนื้อมันปูอะค่ะกับเนื้อปูเข้ากัน
อ๋อ อ๋อ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
แม่นค่ะ
ครับ น้ำนี่ก็บ่ถึงกับแห้งมาก เกือบแห้ง
เกือบแห้ง
ค่อนๆ
แม่นค่ะ
อ๋อ คลุกคลิก ครับ กับผมเห็นทีแรกเต็มกระทะ บัดจนแล้วมันคือเหลือน้อยๆ นึง
ค่ะ มัน
เหลือค่อนกระทะ
เนื้อมันบ่หลายค่ะ เคี่ยวจนเหลือแต่เนื้อมันนะคะ
อ๋อ เคี่ยวจนเหลือแต่เนื้อ แล้วก็ผสมกับมันปูล้วน
ใช่ค่ะ
ก็สิได้มันปูผสมเนื้อ
ค่ะ
นะครับ เป็นมันปูยายหลาน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ เสร็จแล้วเฮามาตัก เห็นถิ่มไว้จักหน่อยหนึ่งนำติฮะ
ให้มันเย็นนิดนึงค่ะ ค่อยเอาไปใส่ช่องฟรีซ
อ๋อ ครับนี่ก็เอาไปประกอบอาหารได้เลย
ค่ะ เอาประกอบอาหารได้เลย
เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังแน่ครับเนี่ย ปกติพี่น้องเพิ่นมัก
ไปเฮ็ดลาบ เฮาก็เอาจากตัวนี้แหละค่ะ ไปใส่ข้าวคั่วพริกป่น ใส่เครื่องปรุงได้เลย เพราะว่าเฮาเฮ็ดสุกแล้ว แล้วก็พร้อมรับประทานค่ะ แต่เฮายังบ่ทันได้ปรุง
อ๋อ แต่ว่าต้องเก็บไว้ในช่องฟรีซแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ วิธีเก็บ
เพื่อที่ถนอมอาหาร
ต้องฟรีซไว้ มันจะอยู่ได้เป็นปีเลย กันจะเฮ็ดอาหารก็ค่อยเอาออกมา
ครับ ครับ
เฮ็ดแกงอ่อม เฮ็ดลาบ ครับ เฮ็ดน้ำยาขนมจีน ค่ะ
ครับ อ๋อ เฮาบ่ได้ใส่กันบูดกันหยัง มันสิมีปัญหาบ่ มันสิเก็บได้บ่
เฮาใส่ฟรีซอย่างเดียวค่ะ หมายถึงว่าวิธีเก็บรักษาเฮาจะเก็บไว้โดนๆ เฮาก็เอาใส่ช่องฟรีซ
บ่ต้องไปใส่สารกันบูดมันเถาะในการบรรจุกล่อง ในการบรรจุภัณฑ์ของเฮา
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ
มันเหมือนอาหารสดอะค่ะ ก็คือบ่ได้ใส่สารกันบูด ก็เก็บ วิธีเก็บก็คือใส่ช่องฟรีซไปอย่างเดียว
ครับ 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 โอ้ ถ้าพี่น้องสนใจครับ อยากได้มันปูนายายหลานเนี่ยนะครับ ไปประกอบอาหารหรือว่าไปลองกินเบิ่งนะครับกินสดๆ
ค่ะ
จิ้มเลยก็ได้แน่นอนแม่นบ่
แม่น
ก็แซ่บคือกันอ๋อ
แซ่บ
ได้รสชาติออริจินอลเลย
แม่นค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ เพิ่นสนใจสิติดต่อแบบใดจังใดครับ
ก็มีเพจค่ะ เพจมันปูยายหลาน หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ 0639309777 ร้านค้าร้านใดอยากได้มันปูไปเฮ็ดเป็นเมนูลาบ เมนูอ่อมก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ
ครับ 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 ต้องมีขายเป็นกิโล เป็น
ขายเป็นกิโลค่ะ
เห็นมีกระปุกน้อยนำ
ก็มีค่ะ อ๋อ กระปุกเนี่ย 100 กรัมอะ 100 บาท
อ๋อ
กิโลยังเป็นแพ็คเนี่ยค่ะ ก็แพ็คละครึ่งโล
ครับ ครับ ก็แล้วแต่มักแบบใด ซื้อหลายก็สิมีพิเศษอีก แม่นบ่
แม่นค่ะ อ๋อ ซื้อหลายก็คุยกันหลังไมค์
<laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นไอ้ เป็นกล่อง
ค่ะ
ราคาเป็นกล่อง ราคาเป็นกระปุก อ๋อ ครับ ครับ สนใจก็ติดต่อมาเนาะครับ
ค่ะ
ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ